นักท่องเที่ยวชาวไทยแห่เที่ยวบ้านทุ่งรักชัยพัฒนาจังหวัดพังงาเพื่อชมวิถีชีวิตท้องถิ่นและศึกษาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ นักท่องเที่ยวชาวไทยจากจังหวัดพังงาให้ความสนใจเดินทางไปท่องเที่ยวและพักค้างคืนในหมู่บ้านทุ่งรักชัยพัฒนาตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีซึ่งเป็นที่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อ เก้า ปีก่อนจากเกาะพระทองและเกาะสุรินทร์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครอบครัวส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่งต่อมาได้รวมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบโฮมสเตย์เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวพักค้างคืนกับราษฎรในพื้นที่
ไม่ตายแล้ว ตัวตัวตายแล้วแต่เซลล์ยังไม่ตาย
มีกิจกรรมการใช้ชีวิตร่วมกันทางนี้ในแต่ละครอบครัวจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปพักค้างคืนด้วยแต่จะทำอาหารช่วงเช้าแบบท้องถิ่นและให้รับประทานอาหารร่วมกันก่อนจะนำนักท่องเที่ยวออกไปชมวิถีชีวิตของชุมชน
เสื้อแดงของมึงครับ
เช่นการทำลอบจับหมึกการทำและการซ่อมแซมเรือประมงที่อู่ต่อเรือ
เนี่ยเซลล์เนี่ย นั่นน่ะ
นอกจากนี้ที่บ้านทุ่งรักชัยพัฒนายังเป็นแหล่งศึกษาความรู้หลากหลายทางชีวภาพ ของพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งโดยเฉพาะในทุ่งดอกรักหรือดอกผุดทุ่งซึ่งขึ้นอยู่ในป่าเสม็ดที่มีทั้งต้นเสม็ดแดงเสม็ดขาวและมะลิทุ่งตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้นักท่องเที่ยวยังจะได้พบกับพันธุ์กล้วยไม้ในท้องถิ่นอาทิดวนมาลีว่านหางช้างหรือเพชรหึงว่านไหลเผือกต้นพยอมต้นเมาและต้นว่าทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในชุมชนคึกคักและมีสีสันสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและส่งผลดีและความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจในประเทศโดยตรงด้วย
บ้านหนู บ้านหนูเรียกผักไม่ ไม่เหมือน นี่มะลิป่า
กิ๊บกิ๊บมาดูมะลิป่านี่